เรารอยามาอ้าวมาแล้วครับผม bet ขึ้นเป็น10ครับผมไม่จำเป็นต้องเป็น10เหมือนผมก็ได้นะ ตามทุนตามงบของเพื่อนๆเลย นะผม ยามาโต้ตัวนี้อ้าวแตกครับผมแป๊บเดียวแตกอีกแล้วเท่าไหร่ 4,001 ครับผมโอ้โห 4,001
จุจุไม่อยากบอกแต่อยากโชว์
คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความมันของผู้เล่นเท่านั้นมิได้มีเจตนา ชักจูง ยุยง ปลุกปั่นให้เล่นการพนัน ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำไป สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะผมอยู่กับผมในช่องเกี่ยวเบ็ดโชว์นะผมยิงปลาเบิร์นมันเพลินๆนะครับผม ก็วันนี้นะผมก็จะมายิงยามาโต้อีกเช่นเคยนะตั้ง auto เรียบร้อยครับผม ระหว่างรอยามาโต้นะผมก็ bet ไปเลย1บาท1บาทเม็ดละบาทเม็ดละบาทพอนะผมก็มายิงปลาตัวนี้รอ ไอตัวสีทองนี่ถือว่าเป็นปลาตัวใหญ่นะ ก็จริงๆผมไม่ถนัดยิงตัวนี้เท่าไหร่นะเพราะว่าบางทีมันก็แตกยากยากเนี่ยผมยิง ได้มา100ยิงไปประมาณ100เหมือนกัน <laughs> ยิงไปประมาณ100เหมือนกันก็ได้กลับมาประมาณ100นะครับส่วนใหญ่ผมจะยิงปลาตัวเล็ก เงี้ย แต่ว่าการที่จะทำกำไรกับการปลาตัวเล็กเนี่ยมันก็เราต้องยิงเยอะไงเนี่ย4นัดได้มาบาทหนึ่งนะครับผมถ้าจะต้องยิงปลาตัวเล็กผมยิงเรืออันนี้ดีกว่า ยิงไปเรื่อยๆนะ ระหว่างเรารอยามาโต้ สังเกตมันก็แจกมาเรื่อยๆนะ ก็เท่าทุนได้กำไร นิดหน่อยนะเพิ่มรถอยู่ที่ประมาณ 7,400 นะครับผม เรารอยามาอ้าวมาแล้วครับผม bet ขึ้นเป็น10ครับผมแล้วก็ รอยิงยามาโต้นะครับผมไม่จำเป็นต้องเป็น10เหมือนผมก็ได้นะ ตามทุนตามงบของเพื่อนๆเลย นะผม ยามาโต้ตัวนี้อ้าวแตกครับผมแป๊บเดียวแตก แป๊บเดียวแตกอีกแล้วโอ้โหเมื่อวานก็แป๊บเดียวแตก เท่าไหร่ 4,001 ครับผมโอ้โห 4,001 คลิปจะสั้นไปอีกแล้วนะ <laughs> คลิปรู้สึกจะสั้นไปอีกแล้วนะแบบว่าจริงๆอ่ะ ก็ควรจะพอแล้วแหละเพราะว่านี่ไง มัน 2,000 ผมได้มาประมาณ 3,000 นะ ก็ควรจะเลิกแหละวันละ 3,000 3,000 ชิวๆอย่างนี้นะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรารอยิงอีกสักตัวหนึ่งแต่ว่า อีกตัวหนึ่งผมว่า คงจะไม่เบ็ดเยอะแล้วแหละนะครับผมป้องกันการที่มันไม่แตกมันไม่ใช่ว่ามันจะแตกง่ายอย่างนี้ทุกตัวนะ ผมพอใจที่จะเสียที่ 1,000 นะครับผม ผมจะเสียแค่ 1,000 มันมาแล้วครับผม ผมจะยิงให้ผมไปอยู่ที่ประมาณ10,000ถ้ามันไม่แตกผมก็จะหยุดยิงนะ ผมใช้เงินเบ็ดที่4 บาทนะครับผม ไปแล้วครับผม ไปละ200ถ้าแตกก็โชคดีไปครับถ้าไม่แตกอ้าวแตกครับผม เท่าไหร่เอ่ย ผมได้นะผมได้เหรียญสีทองผมได้ 1,700 ครับผม 1,700 เย็ดเค วันนี้แตก2แบบง่ายๆนะครับผมก็จาก 7,400 มาเป็น 12,000 นะก็ประมาณ 6,000 นะครับผม 6,000 5,000 6,000 เนี่ย คร่าวๆนะครับผมก็สำหรับใครที่อยากเล่นเกมยิงปลานะผมก็สนับสนุนโดยนี่ add ไลน์เข้าไปเลยนะครับผม biogaming1 นะครับผมแล้วก็ไปเล่นได้เลยก็ขอบคุณสปอนเซอร์คลิปนี้ด้วยนะครับผม โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
จุจุไม่อยากบอกแต่อยากโชว์